ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ คำถามข้อแรก จวนเซียนเซิงยิ้มบางๆก่อนจะกล่าวว่า พวกเจ้าลองคิดให้ดีๆสิ แล้วดูว่าจะเข้าใจอะไรได้บ้างไหม นายท่านไปถึงก็ยิ้มตาหยี การใช้โต้เพื่อชั่งไม่เพียงแต่สามารถตรวจสอบสภาพของเมล็ดพันธุ์แต่ละเมล็ดได้ ยังสามารถกะน้ำหนักได้โดยไม่ต้องเขย่าโต้อีกด้วย หนึ่งโต้ที่ดูเหมือนจะเต็มพูนจนแหลมออกมาบางครั้งอาจหนัก สิบสอง จิน หรืออาจจะหนัก สิบสอง จินครึ่ง ถ้าเป็นคนมีประสบการณ์เช่น เจ้าหน้าที่ในที่ว่าการที่ทำหน้าที่เก็บภาษี หนึ่งโต้อาจจะหนักถึง สิบสาม จินก็ได้ นายท่านไปตัดสินใจทันทีว่า ตอนที่ไปบ้านเหล่าโจผู้เป็นพ่อ จะใช้แต่โต้ทั้งหมดในการชั่งน้ำหนัก แต่สำหรับบ้านเหล่าโจผู้เป็นพ่อ เขาสามารถเจรจาธุรกิจแบบจริงจังได้เต็มที่แต่สำหรับเด็กทั้งสามคนก็ไม่จำเป็นต้องเข้มงวดขนาดนั้น เอาแบบครึ่งๆกลางๆก็พอ ให้พวกเขาได้บทเรียนไปด้วยในตัว นายท่านไปรู้สึกว่าตัวเองได้เอาคืนรอบนี้แล้ว จึงสดชื่นราวกับลมพัดเย็นใจ เมื่อลูกจ้างยกกระสอบข้าวสาลีออกมาวางบนพื้น คนงานก็เดินไปแกะเชือกกระสอบ นายท่านไปเตรียมตัวมาอย่างดี บอกให้คนไปยกโต้ออกมาหนึ่งคนถือโต้ อีกคนถือถุงเปล่าตามติดมาทันที ทั้งสองคนทำงานสอดประสานกัน คนถือโต้ตักข้าวหนึ่งโต้เต็มๆ โดยไม่หยุดกลางทาง แล้วเทลงในถุงเปล่าทันที จากนั้นหม่านเป่ากับไปซ่านเป่า ก็พร้อมใจกันนับหนึ่ง แล้วก็ตักต่อไปเรื่อยๆ ตักหนึ่งโต้ก็นับหนึ่ง พอครบถุง หากเหลือที่ยังไม่ถึงหนึ่งโต้ก็จะรอรวมกับถุงถัดไปแล้วฝั่งในท่านไปกับไปเอ้อหลางก็จดตัวเลขลงในสมุดของตัวเอง หม่านเป่าและไปซ่านเป่าที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็ใช้ลูกคิดไม้คำนวณไปด้วย ไปเอ้อหลางเองก็เพิ่งเริ่มเรียนลูกคิดไม้ได้ไม่นานมานี้ แต่จวงเซียนเซิงไม่ได้เข้มงวดกับเขา หากเขาอยากเรียนก็เรียน ไม่อยากเรียนก็ไม่เป็นไร ในสายตาของจวงเซียนเซิงนั้น วิชาคณิตของเขายังไม่ถึงระดับที่จะเรียนลูกคิดไม้ได้แต่เพราะเขาดันไปซื้อกลับมา จวงเซียนเซิงจึงเริ่มเข้มงวดกับวิชาคณิตของเขามากขึ้น แต่ไปเอ้อหลางไม่รู้ตัวว่าโดนศิษย์พี่หญิงศิษย์พี่ชายลวง เขาคิดว่าแค่อาจารย์อาจใจดีขึ้นกว่าเดิม แถมตอนเรียนลูกคิดไม้ก็ยังยิ้มให้เขาบ่อยๆ ไม่เคยดุสักครั้ง ดังนั้นช่วงนี้เขาจึงสนใจเรื่องการจดบัญชีมากเป็นพิเศษ ตอนที่พวกเขากำลังชั่งถุงที่สอง หม่านเป่าก็เริ่มเบื่อหน่ายหันซ้ายหันขวาแล้วก็ตัดสินใจลองคำนวณราคาข้าว สิบสี่ โต้ที่ชั่งไปแล้วเพื่อประหยัดพื้นที่ พวกเขาใช้กระสอบที่ใหญ่ที่สุดในการใส่ข้าวสาลี หนึ่งถุงมีปริมาณประมาณหนึ่งซื่อ คิดคร่าวๆแล้วก็ราวกับหนึ่งร้อยหกสิบจิน ถ้าเทียบกับกระสอบที่ชาวบ้านใช้กันทั่วไปก็จะเล็กกว่านี้มาก หม่านเป่าเคยช่วยบ้านตัวเองคำนวณตอนเสียภาษีมาก่อนเลยรู้ว่ากระสอบทั่วไปใส่ข้าวได้แค่หนึ่งร้อยจินเท่านั้น ราคาหนึ่งโต๊ะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหวิน สิบโต๊ะก็เท่ากับ เอิม หม่านเป่าค่อยๆดีดลูกคิดไม้อย่างลังเลแล้วมองตัวเลขที่ได้ออกมา นางกระพริบตาปริบๆอย่างสงสัย เยอะขนาดนี้เลยหรือ ไปซ่านเป่าเข้ามาดูแล้วตัดสินใจลองคำนวณดูบ้าง สุดท้ายก็พบว่าตัวเลขที่ได้เหมือนกันเป๊ะ แสดงว่าพวกเขาคิดถูกสินะ สองคนมองหน้าก่อนก่อนจะร้องว้าวออกมาพร้อมกัน ไปเอ้อหลางได้ยินเสียงก็รีบเบนความสนใจเข้ามาถามว่า มีอะไรหรือ หม่านเป่าก็บอกให้เขาจดราคาที่คำนวณไว้ด้านหลัง จดไว้เลย สองพันหนึ่งร้อย เหวิน เดี๋ยวตอนหลังเราก็เอามารวมกันด้วยลูกคิดไม้ทีเดียวจะได้ไม่ต้องคูณใหม่ ใช่ใช่แบบนี้เร็วกว่าตั้งเยอะ ไปซ่านเป่าเขียนตัวอย่างในสมุดของไปเอ้อหลาง ข้างหลังตัวเลขสิบสี่โต้ของถุงแรก เขียนว่าเงิน สองพันหนึ่งร้อย เหวิน ในท่านไปหันไปมองจวงเซียนเซิงแล้วก็พยักหน้าให้คนใช้ด้านหลัง ไปเอาโต้มาอีกใบสิ คนเดียวมันช้าต้องใช้สองคนทำพร้อมกัน พอเพิ่มคนอีกชุด เด็กทั้งสามก็เริ่มวุ่นวายขึ้น เพราะขณะหนึ่งชุดเพิ่งชั่งเสร็จไป อีกชุดก็ส่งตัวเลขมาให้แล้ว คนรับใช้ที่เป็นคนรายงานตัวเลขก็ส่งมาแล้ว แต่ไปเอ้อหลางยังจดไม่เสร็จ อีกชุดก็รายงานตัวเลขเข้ามาอีก เขารีบเร่งมือจดอย่างไม่หยุด เพราะกลัวจะลืมตัวเลขชุดแรก หม่านเป่ากับไปซ่านเป่าก็ช่วยกันใช้ลูกคิดไม้คำนวณราคา ถ้าได้ตัวเลขตรงกันก็ให้ไปเอ้อหลางจด ถ้าไม่ตรงกันก็ต้องคำนวณใหม่ เรียกได้ว่าทุกชุดต้องคำนวณอย่างน้อยสองครั้ง แถมทั้งสามคนเพิ่งเรียนลูกคิดไม้ได้ไม่นาน แม้จะท่องตารางคูณได้คล่องแล้ว แต่เวลาใช้งานจริงก็ยังไม่ชำนาญ ทำให้ช้า ไปเอ้อหลางยังจดตัวเลขไม่ทันจากทั้งสองคน พวกช่างโต้ก็รายงานตัวเลขใหม่มาอีกแล้ว เขายุ่งจนเหงื่อผุดบนใบหน้าจนไม่มีกระทั่งเวลาเช็ด หม่านเป่าและไปซ่านเป่าก็ต้องหยิบกระดาษกับปากกามาช่วยคนละชุด ช่วยกันจดแยกไว้ก่อน แล้วค่อยเอาไปรวมลงในสมุดของเขาเมื่อว่าง สองคนบ่นไปช่วยไป เจ้าจดช้าไปแล้วนะ ต้องเร็วขึ้นอีกหน่อย หม่านเป่าก็เอ่ยว่า พระเจ้าไม่ฝึกไงล่ะ ตอนเรียนก็ไม่จดเลย จะช้าก็ไม่แปลกแล้ว ในท่านไปที่อยู่ข้างๆถึงกับเหลตามองลูกชายแล้วยักไหล่ไม่พูดอะไร แต่ตอนนี้ไปเอ้อหลางยุ่นจนไม่ได้ยินอะไรแล้ว พอเห็นเด็กทั้งสามวุ่นวาย ในท่านไปก็ยิ้มอย่างพึงพอใจ รอจนพวกเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว จึงส่งสัญญาณให้คนงานเร่งความเร็วขึ้นอีก เด็กๆก็ยิ่งยุ่งขึ้นไปอีก แต่ยังดีที่ไม่มีใครแตกตื่น พอเห็นความเป็นระเบียบแม้ในความยุ่ง นายท่านไปมองแล้วก็รู้สึกหลากหลายในใจ เขามองในฐานะคนนอกจึงเห็นได้ชัดว่า ความสามารถในการจัดการความวุ่นวายอย่างมีระบบนั้น เป็นเพราะหม่านเป่ากับไปซ่านเป่า ทั้งคู่แบ่งหน้าที่กันชัดเจน บันทึกข้อมูลแล้วช่วยกันคำนวณ จนถึงที่สุดไปเอ้อหลางแค่จดตัวเลขที่เขียนไว้ให้ เขาให้คนหาเก้าอี้มาอีกสองตัว นั่งกับจวงเซียนเซิงใต้ชายคาถือถ้วยชาอุ่นๆ ดูภาพเด็กทั้งสามวุ่นวายกันอย่างออกรส จวงเซียนเซิงยิ้มจิบชา เขาเห็นว่าไปเอ้อหลางก้าวหน้าจากเมื่อปีก่อน ส่วนหนึ่งก็เพราะมีห้องเรียนส่วนตัวสามคนที่คอยดูแลได้อย่างใกล้ชิด อีกส่วนหม่านเป่าและไปซ่านเป่าก็เล่นกับเขาตลอด แต่ก่อนตอนอยู่โรงเรียนเด็กแต่ละคนมีกลุ่มของตัวเอง ไปเอ้อหลางมีเพื่อนสนิทของเขา หม่านเป่าและไปซ่านเป่าก็มีเพื่อนที่เล่นกันประจำ แต่ตอนนี้โรงเรียนปิด วงสังคมของพวกเขาจึงถูกดึงให้มารวมกันโดยอัตโนมัติ หม่านเป่าและไปซ่านเป่ามักจะตามไปเอ้อหลางไปจับปลาหลังฝนตก ส่วนเขาจะตามสองคนนั้นไปอ่านหนังสือในห้องสมุดเวลาไม่มีอะไรทำ ไปเอ้อหลางเรียนรู้ได้ดีขึ้น ส่วนหม่านเป่ากับไปซ่านเป่าก็สนิทกับเด็กๆในหมู่บ้านชีหลี่มากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อกันทั้งสองฝ่าย กระสอบข้าวสาลีถูกเปิดออกทีละถุง ถูกตวงด้วยโต้ลงไปอีกถุงที่ว่าง และสมุดของไปเอ้อหลางก็ถูกพลิกทีละหน้า พอชั่งไปได้ครึ่งหนึ่ง นายท่านไปก็ให้คนงานใช้ตาชั่งชั่งแทน คราวนี้ราคาก็ต่างกันออกไป เพราะคิดเป็นหนึ่งจินเท่ากับสิบสองเหวินครึ่ง ซึ่งเจ้าครึ่งเหวินนี้ก็เล่นเอาหม่านเป่ากับไปซ่านเป่าปวดหัวไปตามๆกัน ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า รวยเละเทะ หม่านเป่ากับไปซ่านเป่าถือลูกคิดไม้แล้ววิ่งไปหาจวงเซนเซิง พอช่วยกันตรวจสอบกับที่จวงเซนเซิงสอนไว้หลายรอบแล้ว จึงรีบกลับมาคำนวณตามตัวอย่างที่ท่านให้ไว้ ทว่าความเร็วก็ยังตกลงไปเยอะ แถมยังคำนวณผิดพลาดอยู่บ่อยครั้ง เมื่อฝั่งนั้นผิดก็ช่วยอะไรไปเอ้อหลางไม่ได้ ไปเอ้อหลางเลยเหงื่อเต็มหน้าด้วยความร้อนใจ อย่างไรก็ตามความเร็วในการจดบันทึกของเขาก็ไวขึ้นมาก ต่อให้ช้าลงบ้างก็ยังไม่ลืมตัวเลขที่เพิ่งรายงานมา พอทำไปเรื่อยๆเขาก็เริ่มคล่องมากขึ้น จนมีเวลามองหม่านเป่ากับไปซ่านเป่าที่กำลังหัวหมุนอย่างสะใจเล็กน้อย นายท่านไปมองภาพตรงหน้าแล้วถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ตอนนี้คนอื่นเขาใช้ลูกคิดไม้คล่องกันหมดแล้ว ตอนแรกที่ใช้โต้ตวงยังคิดเลขกันได้คล่องจนลื่นไหล คาดว่าการชั่งน้ำหนักก็จะปรับตัวได้เร็วเช่นกัน แต่เจ้าลูกคนนี้ยังใช้ลูกคิดไม้ไม่เป็นเลย แล้วจะดีใจไปทำไม เขาทนดูต่อไม่ไหว ใช้ถ้วยชาปิดหน้าตัวเอง แล้วหันไปคุยกับจวงเซียนเซิงแทน การชั่งน้ำหนักน่ะ เร็วกว่าการใช้โต้ตวงมาก แค่เทถุงลง แต่ช่างสองคนช่วยกันยก อีกคนแบกตุ้มน้ำหนักก็จะได้ตัวเลขเลย ดังนั้นความเร็วในการขายจึงพุ่งฉิว มีแค่หม่านเป่ากับไปซ่านเป่าที่ช้ากว่าใครเพื่อน แต่พอทำไปก็เริ่มชิน พอถึงถุงสุดท้ายก็คำนวณราคาสำเร็จ ทำเอาทั้งสองคนถอนหายใจอย่างโล่งอก เมื่อไปเอ้อหลางจดเสร็จ นายท่านไปเดินเข้ามาดูก่อนจะก้มดูสมุดบัญชีที่ลูกชายจดไว้ แล้วจึงหันไปดูบัญชีของเด็กในเรือนที่ทำหน้าที่เป็นนายบัญชีของบ้าน ฝ่ายนายบัญชีเองก็ได้จังหวะคำนวณราคาของแต่ละบรรทัดเรียบร้อย เขาคนเดียวทำงานของเด็กสามคนไม่เพียงแต่สะอาดเรียบร้อยยังเร็วกว่าด้วย ระหว่างที่เขาใช้นิ้วเขี่ยลูกคิดไม้ เด็กสามคนก็มองด้วยความอิจฉาอย่างไม่ปิดบัง นายท่านไปเปิดดูและพยักหน้า ดีละงั้นคิดยอดรวมมาเลย นายบัญชียิ้มรับ หยิบสมุดบัญชีมาแล้วเขี่ยลูกคิดไม้ด้วยความรวดเร็ว แทบมองไม่เห็นนิ้วที่ขยับเลย หม่านเป่ากับไปซ่านเป่าตะลึงตาค้าง ไปเอ้อหลางก็อ้าปากค้าง มองด้วยสายตาชื่นชม จวงเซียนเซิงเดินเข้ามาข้างหลังแล้วกระแอมเบาๆ มัวตะลึงอยู่ทำไม รีบคำนวณต่อสิ หม่านเป่าสะดุ้ง รีบคว้าสมุดบัญชีจากไปเอ้อหลางแล้วแบ่งคำนวณกับไปซ่านเป่า จวงเซียนเซิงยืนอยู่หน้าทั้งสองเตือนว่า ยิ่งตัวเลขเยอะยิ่งต้องรอบคอบนะ ถ้าผิดพลาดนิดเดียวก็ต้องเริ่มใหม่หมดเลย ดังนั้นต้องใจเย็น สมองไว กล้าตัดสินใจและจำเก่งด้วย หม่านเป่ากับไปซ่านเป่าพยักหน้าเข้าใจ จากนั้นก็เริ่มขยับลูกคิดไม้ต่อ นายบัญชีคำนวณได้อย่างรวดเร็ว ไม่ถึงหนึ่งเคอก็ได้ตัวเลขออกมาครบ ทั้งจำนวนเงินรวมและยอดที่แปลงเป็นตำลึงเงิน ส่วนหม่านเป่ากับไปซ่านเป่าก็ช้ากว่า แต่ดีที่ไม่ผิดพลาด ตัวเลขที่ทั้งคู่คิดออกมาตรงกันเป๊ะ ทั้งสองคนเอาตัวเลขรวมจากสองส่วนมาบวกกัน แล้วก็ตาโตเป็นไข่ห่าน เรามีเงินเยอะมากเลยนะ ไปเอ้อหลางรีบเข้ามาดู เห็นว่ายอดรวมจากการชั่งน้ำหนักจากตราชั่งใหญ่คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกร้อยหกสิบสอง เหวิน ส่วนจากการใช้โต้ตวงคือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด เหวิน เขาอดร้องออกมาไม่ได้ นายท่านไปยิ้มอย่างอารมณ์ดี แล้วคิดเป็นตำลึงเงินได้เท่าไหร่ เด็กสองคนรีบใช้ลูกคิดไม้คำนวณ แต่เพราะต้องใช้การหาร แถมจำนวนยังมาก ทั้งสองเลยเริ่มสับสน คำนวณไปก็เละไป ต้องขยี้หัวแล้วเริ่มใหม่ หม่านเป่ามองดูลูกคิดไม้ที่ยุ่งเหยิงแล้วหันไปถามจวงเซียนเซิง จวงเซียนเซิงก็รู้ว่างานนี้ยากไปหน่อยเลยไม่ตำหนิ แค่ยิ้มแล้วรับลูกคิดไม้ไปช่วยคำนวณแทน ทั้งหมดได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหวิน เหลือเศษ หนึ่งร้อยสิบเก้า เหวิน นายบัญชีลูบเคราแล้วพยักหน้า ใช่ตัวเลขนี้แหละขอรับ เด็กทั้งสามคนหัวเราะด้วยความดีใจ นายท่านไปก็หัวเราะเบาๆ ดีใจกันไหม ทั้งสามพยักหน้าแรงมาก นายท่านไปเลยพูดว่า งั้นไหนๆจวงเซียนเซิงก็อยู่ที่นี่แล้ว ลองให้ท่านช่วยคิดหน่อยสิว่าพวกเจ้าซื้อข้าวเหล่านี้มาเท่าไหร่ จำไม่ได้หรือไงว่าเจ้าซื้อแบบเชื่อเขามาน่ะ ยังต้องใช้คืนเขาอยู่นะ เด็กทั้งสามเพิ่งได้สติ จริงด้วยลืมไปเลย พวกเจ้าซื้อข้าวมาแลกเป็นข้าว แล้วข้าวนั้นน่ะเป็นของที่เขาเชื่อมา ไปซ่านเป่าไอเบาๆหนึ่งครั้ง แล้วเจิ้งซื่อผู้เป็นแม่ก็รีบเอาสมุดบัญชีที่จดตอนเชื่อของเขาออกมา ในนั้นมีปริมาณข้าวที่ใช้แลกและยอดรวม ยังไม่ได้คิดราคา เพราะไม่รู้ว่าย่าหลิวซื่อกับไปซ่านเป่าตกลงราคากันเท่าไหร่ แต่หม่านเป่ากับไปซ่านเป่ารู้ดี ทั้งคู่เลยใช้ลูกคิดไม้คำนวณ ตอนนั้นไปซ่านเป่าและย่าหลิวซื่อตกลงกันไว้ว่า ข้าวที่ส่งมาขายให้พวกเขาคิดราคา สามสิบ หยวนต่อหนึ่งโต้ ราคานี้คือราคาตลาดของเมืองลั่วเจียงในตอนนั้น แต่พอถึงหลงโจวราคานี้ถือว่าสูงมาก ย่าหลิวซื่อจึงรู้สึกว่าเธอไม่ขาดทุน ส่วนหม่านเป่ากับไปซ่านเป่าก็คิดว่า พวกเขาเป็นคนขนมาเองไม่ต้องวิ่งวุ่นวายหาก็ยังไม่ขาดทุนเช่นกัน ใครจะรู้ว่าพอของมาถึงราคาตลาดจะลดลงเหลือ ยี่สิบเจ็ด เหวิน แน่นอนว่าราคานี้เป็นราคาที่พ่อค้ารับจากชาวนา ส่วนที่ขายในร้านขายข้าวย่อมสูงกว่านี้อยู่แล้ว ข้าวที่พวกเขาแลกออกไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด โต้ นั่นหมายความว่าเป็นเงิน ห้าแสนหกหมื่นสามร้อยสี่สิบ เหวิน หากจะแปลงเป็นตำลึงและก็ เด็กทั้งสองก็เงยหน้าพร้อมใจกันแล้วยื่นลูกคิดไม้ให้จวงเซียนเซิงทันที จวงเซียนเซิงหัวเราะออกมา สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตำลึง เหลือเศษ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหวิน เด็กทั้งสามได้ยินตัวเลขแน่ชัดก็กระโดดโลดเต้นอย่างตื่นเต้น นายท่านไปลูบเคราแล้วยิ้มหันไปพูดกับนายบัญชีว่า ให้คนเอาเงินเข้ามาได้เลย เวลานั้นเป็นช่วงสายแดดแรงมาก นายท่านไปคิดว่าเมล็ดข้าวของบ้านตระกูลโจคงมีไม่มาก คงไม่ต้องใช้เวลานานมากนัก เขาจึงสะบัดชายเสื้อแล้วพาทุกคนไปบ้านตระกูลโจ ตอนนี้คนของบ้านตระกูลโจกับตระกูลเฉียนกำลังนั่งรออยู่ในบ้านด้วยความกังวล ถึงกับส่งต้าโถหลานชายคนโตไปเฝ้าดูที่ทางเข้าหมู่บ้าน ว่ามีใครข้ามแม่น้ำมาบ้าง ต้าโถหลานชายคนโตเมื่อเห็นหม่านเป่าเดินนำขบวนคนมา ก็รีบวิ่งแจ้นกลับไปรายงาน เหล่าโจผู้เป็นพ่อถอนหายใจอย่างโล่งอก หันไปมองเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่ลุกขึ้น พาลูกสะใภ้ทั้งหลายออกไปรอรับ รวมถึงสะใภ้ใหญ่เฉียนและภรรยาของตาก็ออกไปด้วย ก่อนออกจากบ้านยังตะโกนเรียกคนในบ้านมาดูด้วยกัน ใครว่างก็ไปด้วยกันหมดเลย ตอนนั้นแดดร้อนมาก ใต้ต้นไทรมีแต่กลุ่มแม่บ้านมานั่งพักเย็นๆ เพราะอากาศในบ้านยังสบายกว่า แต่พอเฉียนซื่อผู้เป็นแม่เอ่ยปาก ทุกคนก็พร้อมใจกันเดินตามมาหมด จะไปทำอะไรก็ช่าง อย่างน้อยก็ได้พูดคุยกัน ตอนที่นายท่านไปมาถึงบ้านตระกูลโจเห็นคนเยอะก็ตกใจเล็กน้อย เหล่าโจผู้เป็นพ่อยิ้มแย้มอธิบาย นั่นนะพี่เขยของข้าเอง เพราะใกล้ถึงเทศกาลตวนอู่พวกเขาเลยแวะมาหาเมียข้า พอข้ารู้ว่านายท่านจะมารับเมล็ดพันธุ์ก็เลยอยู่ดูด้วย แล้วพอรู้ว่านายท่านจะมารับเมล็ดพันธุ์ก็เลยอยู่ดูด้วย นายท่านไปก็ทักทายอย่างเป็นกันเอง แลกเปลี่ยนคำทักทายกันเรียบร้อย บ้านตระกูลโจก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ไว้เรียบร้อย แค่ยกออกมาก็สามารถชั่งได้ทันที
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ